สวัสดีครับ pitt dad style ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกต้นมะเขือกันนะครับ ปลูกแบบง่ายๆเลย ก็พอดีไปเปิดตู้เย็นนะครับ แล้วก็ไปเจอมะเขืออยู่ 3 ลูก ก็ ใกล้จะเน่าแล้วไม่ได้ทาน ก็เลยคิดว่าจะมาปลูก ก็ไปหาวิธีปลูกแบบง่ายๆนะฮะ ก็ไปเจอใน YouTube พวก 5 minutes นะครับว่าวิธีการปลูกก็คือเขาแค่หั่นมะเขือแล้วก็วางบนดิน แล้วก็กลบด้วย ดินบางๆ แล้วมันก็งอกขึ้นมาแล้ว เอ๊ะเราก็ไม่เคยปลูกวิธีนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองดูด้วยกันแล้วกันนะครับว่าปลูกแล้วมันจะเป็นยังไง มาชมกันครับ
ขั้นแรกนะครับ เราก็เอามะเขือที่เราจะปลูกเนี่ยมาหั่นเป็นแว่นๆครับ เพื่อที่จะเอาแว่นเนี่ยไปปลูกได้เลยนะฮะ เอาเมล็ดเขาจากในแว่นนี่แหละ แล้วคิดว่าคงจะเอาตัวเนื้อเขานี่แหละ เพื่อเป็นความชุ่มชื้นของเขาเก็บไว้ แล้วก็เป็นอาหารเบื้องต้นให้กับ มะเขือ คิดเอาเองนะครับ เราก็ จะได้จากเมล็ดตรงนี้ ไม่รู้มันจะขึ้นเป็นต้นขึ้นมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเตรียมดินกันครับ
ขั้นตอนในการเตรียมดินก็ง่ายมากนะครับ ผมก็ใช้ดินกระถางเก่านี่แหละฮะ แล้วก็มาผสมกับมูลไส้เดือน โรยลงไปเลย แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ จากนั้นเราก็เอามะเขือที่เราหั่นไว้ครับ ค่อยๆวางลงไป จากนั้นผมก็จะเอา มูลไส้เดือนครับ กบข้างบนบางๆ หรือเราจะเอาดินที่ร่อนก็ได้นะฮะ กบเขา แค่พรางแสงเฉยๆ จากนั้นก็รดน้ำครับ เป็นอัน เสร็จแล้วนะครับสำหรับการปลูกมะเขือ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาจะงอกหรือเปล่า อันนี้ไม่เคยลองนะ มาทดลองด้วยกัน
นี่ประมาณวันที่3นะครับ เริ่มมีต้นอ่อนแทงขึ้นมาเล็กน้อยแล้วฮะ แค่วางไว้เฉยๆเองมะเขือก็งอกแล้ว นี่ตอนนี้ต้นมะเขือก็งอกออกมาแล้ว ไว้เดี๋ยวว่างๆจะมาแยกไปเพาะนะครับ นี่คือต้นมะเขือที่เราปลูกทิ้งเอาไว้นะครับวันนั้นที่เราตัดเป็นแว่นๆแล้ววางไว้ <coughs> นี่วางทิ้งไว้จนลืมอะครับจนเขาโตมาก จริงๆมันโตเกินไปกว่าจะไปแยกแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองปลูกดูครับเวลาปลูกเราก็จะตักเขามาพร้อมกับรากเลยครับ รากจะได้ไม่ช้ำ แล้วเราก็ทำให้เขาตั้งตรงๆ อย่างนี้ฮะอึ๊บ แล้วก็ดินกบ ง่ายๆเลยเดี๋ยวก็โตแล้ว ปลูกในกระถางใหญ่แล้วกันครับ อึ๊บ ดินบ้านเราอุดมสมบูรณ์มากดูสิ มีไส้เดือนด้วย แค่รดน้ำก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่าเขาโตกันแค่ไหนนะฮะ ประมาณนี้ครับ pitt dad style ครับผมสวัสดีครับ